วันนี้เราไปช่วยเรามาจะมาช่วยฟิสิกส์ลงคิมกันนะ <laughs> ปาพูดดิปาพูดหน่อยดิ
สวัสดีครับ
ปาพูดดิ
พูดอะไรอะ สับปะรังเค อ้าวไม่ใช่เว้ย
ครับ วันนี้ช่วยฟิสิกส์ใส่บิชอปลงคิมกันนะฮะ
เดี๋ยวนี้ปอนอัดแล้วพูดแล้วได้
ขี้เกียจเปลี่ยนละช่างมันอะ
Overwolf นี่สามารถสลับ ที เอส หรือเปิด ที เอส ในเกมก็ได้ไม่ต้องสลับจอออกมา
มันช้าเขาว่าแท็บยังไวกว่าอีก
เขาเขาว่ามันสะดวกดีเพราะว่าเวลาสมมุติเวลาเล่น ลงดันอยู่เงี้ยอยากสลับอ่ะก็คือเราเห็นหมดนะว่าว่าบอสหรือว่ามอนมันใช้ skill อะไรตีเราอยู่หรือเปล่า หรือว่า map หนึ่งเขาไปถึงไหนแล้ว เราจะได้ทัน
เปิดจอเล็กจบ
เออแต่เปิดจอเล็กก็จบ
ไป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 
ไปหาของเต็ม
อืมปลากดผิด ไม่มีกบ
โอ้แม่งเอ้ยอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ฮิวชาวเวอร์ไม่โดนเขาอีก
นี่แหละโครงการโครงการช่วยเด็กยากไร้
เห็ดส้ม เห็ดส้มแพงจ้ะ ได้เยอะกว่าสีฟ้าห้าสิบ
โอ้ยน้องหนู
อ่าน้องหนูน้องชิบหายแล้วน้องหนูลืมโดด
น้องหนู น้องหนู บอกแล้ว
บอกน้องหนูเข้าเข้าทีเอสไหม
พาเขามาตายชัดๆพาเขามาตายชัด
ผมหิวดิ
ตายยังอ่ะแว่นตัวนั้นอ่ะ
ยัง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 
ๆยัง เอ้ยฮิวชาวเวอร์แล้วเว้ย
โอ้ฟังอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยอ่ะ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไป
ไม่มีกบ
ยอมตาย
เอาจริงเหรอ
เออเอาเอาเอานี่ใส่เกินเยอะแยะ ตายไปเถอะ
กี่เปอร์แล้ว
ถ้ายอมตายนะจะบอกก่อนนะผมได้อันติน้ำตายเกิน
ครับครับ
เจ็ดสิบสามเปอร์แล้วครับ
ไว้
เคไวอยู่
ดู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 น้องหนูแม่งฟิตจัดเลยดูดิ
ประมาณสองรอบเนาะ รวม quest ป้าย
นี่อะไรเท่าไหร่วะ damage ไม่เห็น
ไม่สองก็สามรอบ
จะเท่าเลือดเราพอดีเป๊ะ
รับรับตัวเองเข้าคิวเองนะ
นี่โคตรเป็นงาน
อ่าไปงานด้วยไงล่ะปุ๊กเรา
มาเยอะฟาร์มให้เขา
ไอไอที่เราต้องหลบเข้าออกกันอะ
เมื่อกี้แบบเมื่อกี้เหรอ
ใช่ตียาวๆเลย
ระเบิดดอกไม้มันช่วยได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ระเบิดดอกไม้ฮะทุกอย่างเลยคือมันมันมันไม่ใช้ของมันเองอะผมไม่รู้ว่ามันทำไม
ก็ไม่รู้สินะเฮ้ย
อุ้ย ทวิตโถทวิต
สักพักบอกขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันบอกว่าโอ๊ยซีนี้ห่วยจังได้ไหมช้าจังเลยค่ะ
เฮ้ยเพจตก
ทำไงดีอะ
เพจเพจ
ผมของโคตรเยอะเลย
ก็ไอ้ไอ้นั่นมันลงลงครั้งแรกอะมั้งมันเลยของเยอะ
ออโต้ไปแล้ว
ต้นตกลงจะเอาเข้ามาโปโลเปล่าจะได้เปิด
เกียดเกียดหมุน
อี เอ็กซ์ พี ให้โคลอสเซียมอ่ะ
มีเพจด้วยเหรอเพจอะไรวะรีเดม
สองบาย
รีเดมใครได้วะ
ใครซิปมาเลยกันมั้ง ได้ใครได้สุดใครได้วะ
รีเดมใครได้ดูดิ
มันรู้ออโต้อะมันเยอะเกิน
ไม่ใช่เขา
ไม่ใช่อ้าวไอ้แว่นได้ดิ
<laughs>
เวนมาได้มันก็ได้เลย
ก๊อฟตอนเล่นมือก๊อฟเล่นอาชีพอะไรเดททอยหรือบาบา